มาเรื่องแล้วครับเพื่อนๆ กูรูชี้นะครับว่าวิกฤตแบงก์รอบใหม่เนี่ยกำลังจะมาครับ และนี่คือ สาม สัญญาณอันตรายทำให้ตลาดหุ้นร่วงไปกว่าแสนล้านเหรียญเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นทองจะขึ้นไหมเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของสัญญาณเตือนภัยรอบใหม่นะครับของวิกฤตสินเชื่อในอเมริกา ซึ่งล่าสุดนะครับมีดราม่าเรื่องของการเงินในอเมริกานะครับแค่เป็นเรื่องฉาวโฉ่เล็กๆนะฮะแต่ทำให้แบงก์ธนาคารกว่า เจ็ดสิบสี่ แห่งในอเมริกาเนี่ยนะครับมูลค่าหุ้นหายไปกว่าแสนล้านเหรียญในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ต้องบอกว่านี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันเผยให้เห็นรอยร้าวของระบบการเงินของอเมริกาครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคุณเจมี่เดมอนบอกว่าถ้าคุณเจอแมงสาบตัวหนึ่งเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณจะเจอรังของมันอีกขโยงนั่นเองเขาจะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่คุณเห็นเล็กๆตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรากลึกของมันค่อนข้างใหญ่มากเหมือนกับแมงสาบที่อยู่เป็นรังนั่นเองครับดังนั้นในคลิปนี้ผมชวนคุยนะครับว่าสัญญาณวิกฤตเนี่ยมันคืออะไรรวมถึงเราอยู่ในยุคของเงินราคาถูกนะครับเงินที่ถูกสร้างง่ายเงินที่ถูกพิมพ์เข้ามาง่ายเนี่ยนะยักษ์ใหญ่แห่งวอลสตรีทมองเห็นอะไรกันบ้างทำไมก็ถึงแตกคอกันวิกฤตเกิดขึ้นจริงไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับเรามาเริ่มจากจุดเล็กๆกันก่อนนะครับนั่นคือการฉ้อโกงสินเชื่อครับจากข่าวล่าสุดนะครับธนาคารระดับภูมิภาคสองแห่งของอเมริกานั่นนี่คือ Zion Bank Corporation และก็ Western Alliance ครับเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาถูกเล่นงานจากการฉ้อโกงครับที่เชื่อมกับกองทุนที่กู้ยืมไปซื้อสินเชื่อซึ่งเป็นสินเชื่อผู้จำนองเชิงพาณิชย์ที่มีปัญหานะครับต้องบอกว่าเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าเงินกู้ประมาณหกสิบล้านเหรียญเนี่ยนะครับถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดและมีการโอนหลักทรัพย์ที่ใช้ในการค้ำประกันนะครับไปให้หน่วยงานอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตครับฟังให้ดีนะครับตัวเลขหกสิบล้านเหรียญเนี่ยอาจจะดูเล็กมากๆก็ได้ครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีความล้มเหลวของธนาคารเองครับคือธนาคารเนี่ยปล่อยกู้เงินไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบการใช้สินทรัพย์ค้ำประกันได้อย่างเข้มงวดพอเปรียบเทียบง่ายๆนะครับการฉ้อโกงครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนการจุดบุหรี่นะในโรงงานกระดาษครับถึงแม้จะเป็นบุหรี่ตัวเล็กๆนี่นะครับแต่พอมันลุกลามเข้าไปเนี่ยมันก็ไหม้ทั้งโรงงานก็ได้และหลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมูลค่าของธนาคารในอเมริกาเนี่ยนะครับเจ็ดสิบสี่ แห่งนะดำดิ่งไปกว่าแสนล้านเหรียญนะครับโดยเช่นหุ้นไซออนเนี่ยนะร่วงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัว Western Alliance เนี่ยร่วงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และนี่คือตลาดกำลังจะบอกอะไรเราครับตลาดกำลังจะบอกบอกว่าแม้สัญญาณเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการจุดชนวนความตื่นตระหนกครั้งใหญ่ก็ได้เพราะว่าระบบเนี่ยมันเปราะบางสุดๆนั่นเองเมื่อความตื่นตระหนกนี้มันขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับคุณเจมี่เดมอน ซี อี โอ จากทาง เจ พี Morgan เนี่ยออกมาเตือนนะครับว่าเมื่อคุณเห็นแมงสาบนะครับแปลว่ามันมีแมงสาบนั้นอยู่ข้างใต้อีกมากมายเต็มไปหมดแปลว่ารอยร้าวเล็กๆที่เราเห็นวันนี้นะครับก็จะบ่งบอกว่าจะมีความอ่อนแอเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใหญ่กว่าที่คุณคิดอยู่เสมอต้องบอกว่าระบบธนาคารเนี่ยมันมีปัญหาในเชิงของรากเหง้านะครับ คือตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าเงินราคาถูกครับหรือว่า easy money นั่นเองครับ easy money คืออะไร คือยุคที่เงินเนี่ยดอกเบี้ยต่ำนะครับ ธนาคารแล้วก็พวกกองทุนเนี่ยนะครับก็ต่างวิ่งไล่ล่าหาผลตอบแทนกันอย่างดุเดือด เพราะว่าผลตอบแทนมันต่ำไง คุณจะอยู่เฉยๆ มันก็ไม่ได้เงินถูกไหมครับ คุณต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่หาหาทางเอาเงินมากมากขึ้นนะครับ และการไล่ล่าทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยถูกผลักดันเนาะเข้าสู่ตลาดที่มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับ ทั้งอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ครับ ทั้งสินเชื่อพวกซับไพรม์ครับ ก็คือสินเชื่อที่อาจจะไม่ได้เกรดพรีเมียมที่สุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยยุค easy money เนี่ยมันจบลงไปแล้วนะ ก็คือก่อนหน้านี้มัน easy ก็จริง แต่วันนี้เนี่ยมันเริ่มจะจบลงไปแล้ว ดอกเบี้ยมันขึ้นสูงนะครับ เหมือนกับเราเนี่ยต้องกลับมากินอาหารคลีนครับ และนั่นแหละครับคือการทดสอบคุณภาพที่แท้จริงของทรัพย์สินนั่นเองครับ หมายความว่าตอนที่เงินง่ายๆเนี่ยซื้ออะไรมันก็กำไรหมดนะครับ เพราะสภาพคล่องมันดีมันล้นเหลือถูกไหมครับ แต่พอวันนี้เนี่ยเงินมันหายากมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่ทรัพย์สินมันไม่ได้ดีมากพอเนี่ยพอมันโดนแรงกดดันด้านดอกเบี้ยเนี่ย underperform อาจจะเละเทะอาจจะพังเลยก็ได้ครับ และกลุ่มที่กระทบหนักที่สุดตอนนี้นะครับก็คือธนาคารระดับภูมิภาคครับ พวกเขาเนี่ยเหมือนเรือลำเล็กนะฮะที่รับความเสี่ยงที่มากมายครับ เรียกว่ารับความเสี่ยงที่มากกว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ซะด้วยซ้ำครับ เพราะพวกเขาเนี่ยนะครับถูกทิ้งแผลมาอย่างนักต่อนักแล้วจากวิกฤตครั้งย่อยๆครั้งก่อนนะครับ เช่นในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เกิดวิกฤตถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถึงแม้เขาจะมีความสูญเสียแค่เล็กน้อยนะ แต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่ารายใหญ่มากๆเลย เอาจริงแบงก์ในอเมริกาเนี่ยก็น่าสงสารนะครับ เพราะเกิดวิกฤตเยอะเหลือเกินนะครับ เช่นตัว bank run เขาก่อน เช่นพวก เอส วี บี Bank นะครับ การขึ้นดอกเบี้ยอย่างใหญ่หลวงนะครับ คือพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังไงแบงก์เนี่ยโอกาสขาดทุนจากเชิงบัญชีนี่เยอะอยู่แล้ว เพราะทรัพย์สินของเขานะครับเช่นพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับมันมีการด้อยมูลค่าลงนั่นเอง ต่อไปครับเรามาดูเรื่องของการแตกคอครั้งใหญ่ในวงการธนาคารกันบ้างนะครับ ฝั่งที่หนึ่งเนี่ยฝั่งของ เจ พี Morgan นะครับเป็นสายระวังตัวนะ คือคุณเจมี่เดมอนเนี่ยนะครับเขามีการเพิ่มเงินสำรองนะสำหรับหนี้สูญอยู่ที่ สามจุดสี่ billion ดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากๆตั้งแต่ช่วงโควิดเลยนะครับ และนี่คือการตอกย้ำว่าเตรียมพร้อมกับการชะลอตัวนะครับ เตรียมพร้อมกับการที่เกิดพายุครั้งใหญ่ เขาเนี่ยเลือกใช้เส้นทางที่มีความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ คือคุณเจมี่เดมอนเนี่ยก็ออกมาเตือนตลอดนะครับว่าเราอยู่ในช่วง perfect storm นะ ปัญหาวิกฤตมากมายทั้งเรื่องของหนี้เรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของอัตราดอกเบี้ย และเขาก็ค่อนข้างมองเศรษฐกิจเนี่ยไปในทางแย่ทางร้ายนะครับดังนั้นการจะตั้งเป้าตั้งป้อมรับภัยพิบัติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะและฝั่งที่สองครับฝั่งสายมั่นใจนะครับสายแบบกาวว่ากันก็ได้นะฮะคือธนาคารคู่แข่งรายใหญ่อีกห้าแห่งเช่น Morgan Stanley Wells Fargo Bank of America นะครับกับตั้งสำรองหนี้เนี่ยระดับที่แบบว่าต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ครับก็เรียกว่าตรงข้ามกับคุณ เจ พี Morgan Jamie Dimon นะครับอันนั้นคือตั้งสำรองเยอะเตรียมรับแรงกระแทก แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งสายมั่นใจนะครับ Wells Fargo เอย Morgan Stanley เนี่ยเขาเรียกว่าตั้งหนี้ศูนย์ค่อนข้างต่ำมาก ตั้งงบประมาณต่ำนะครับพวกเขาได้ส่งสัญญาณว่าวิกฤตเรื่องของความเลวร้ายในเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะผ่านพ้นไปแล้วนั่นเอง สิ่งน่าจับตาคือว่าการที่ลดเงินสำรองหนี้ศูนย์นั้นนะครับทำให้ธนาคารมีทุนมากขึ้นนะครับทุนสำรองมากขึ้น เอาเงินก้อนนี้ไปปล่อยกู้ทำกำไรได้มากมายมากขึ้นนั่นเองครับนั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเอาเงินเนี่ยไปหาผลตอบแทนนะครับและกำลังเดิมพันว่าจะสามารถทำเงินได้มากกว่าถึงแม้เศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับตอนนี้เห็นว่าความเสี่ยงนะครับกำลังกระจุกตัวอยู่ที่ธนาคารระดับภูมิภาคคือธนาคาร local ที่อาจจะเล็กๆไม่ได้แข็งแข็งแรงมากในขณะที่ธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยมีการควบคุมความเสี่ยงที่เรียกว่าเข้มงวดนะครับแบบท่านคุณ เจ พี Morgan เจมี่ ไดมอนด์ดูเหมือนเขาเริ่มเตรียมพร้อมรับมือกับพายุที่มากกว่านั่นเองนั้นมุมมองของผมเนี่ยก็มองว่าที่จริงแล้วตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมีจุดบอบบางเต็มไปหมดนะครับเราเห็น bank run แบงก์ร่มในปีก่อนหน้านี้หลังโควิดนะครับที่ เอส วี บี Bank เจ๊งมันมาบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเปราะบางแค่ไหนนะครับการขึ้นดอกเบี้ยเอ่ยปัญหาเงินเฟ้อที่แก้ไม่จบเอ่ยเกิดการ trade war นะครับถึงแม้ว่าหุ้นเทคโนโลยีจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดก็ตามนะครับแต่ว่าหุ้นพื้นฐานเนี่ยก็มีความลุ่มๆดอนๆยิ่งเป็นหุ้นแบงก์เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยก็ร่วงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับและเมื่อความไม่แน่นอนมันเติบโตขึ้นแบบนี้นะครับราคาทองคำเองก็เติบโตขึ้นมากด้วยนะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะรับมือกับอะไรนะครับเข้าหุ้นหุ้นอเมริกาก็แพงนะครับแถมหุ้นพื้นฐานเนี่ยมันก็มีจุดเปราะบางเต็มไปหมดดังนั้นเมื่อคนสับสนเมื่อคนไม่ไว้ใจอะไรการเข้าสู่ทองคำก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีและเพื่อนคิดเห็นว่าไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเราชวนคุยนะครับเรื่องของจุดเปราะบางนะครับของแบงก์ในอเมริกาครับล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าเกิดการฉ้อโกงฉ้อฉลนะครับในแบงก์ในอเมริกาครับแต่พอข่าวนี้ออกมานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผลกระทบที่ไม่ได้เยอะอะไรแต่หุ้นของธนาคารเจ็ดสิบสี่แห่งทั่วอเมริกาเนี่ยนะครับร่วงไปกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวมันก็บ่งบอกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเล็กๆเนี่ยนะครับแต่กลับข้างในเป็นปัญหาที่ใหญ่มากคนก็ขาดความมั่นใจเทขายหุ้นกันระนาวเจาะลึกกันไปดูแล้วนะครับคุณเจมี่ ไดมอนด์เขาก็บอกว่าเมื่อคุณเห็นแมงสาบตัวหนึ่งเนี่ยแปลว่ามีรังแมงสาบตัวใหญ่อยู่ข้างในมันจุดเปราะบางเล็กๆเนี่ยอาจจะบ่งบอกถึงจุดเปราะบางที่ยิ่งใหญ่ข้างในก็ได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่เงินหาง่ายนะครับดอกเบี้ยต่ำพิมพ์เงินเข้ามาเยอะอันการที่ธนาคารเนี่ยต้องวิ่งหาความเสี่ยงใหม่ๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตลอดเวลาแต่วันนี้เนี่ยเงินมันหายากมากขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมากๆทำให้ธนาคารที่แบบเออมีความเสี่ยงเปราะบางเนี่ยก็เริ่มออกอาการกันเป็นแถวนะครับถ้าคุณฟังคำพูดของคุณเจมี่ ไดมอนด์นะครับอาจจะโฟกัสไปหาทรัพย์สินที่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นให้หลีกเลี่ยงสถาบันทางการเงินนะครับที่โตจากพวก easy money ให้โฟกัสที่มีงบการเงินที่แข็งแกร่งแทนครับแต่ถึงแม้คุณเจมี่ ไดมอนด์จะมาบอกว่าวิกฤตรออยู่ข้างหน้านะครับแต่ก็มีบางแบงค์ที่ยังค่อนข้างเปิดใส่เกียร์ลุยนะครับ เช่น Wells Fargo เนี่ยก็ตั้งสำรองน้อยสุดในประวัติศาสตร์หมายความว่าเขามั่นใจว่าเศรษฐกิจข้างหน้าเนี่ยเอาอยู่รับมือไหวและคุณเชื่อใครล่ะคุณก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอลาหนึ่งวินาทีครับกดติดตามช่องนี้ถึงสองล้าน sub ไปเลยครับ และถ้าใครสนใจความรู้เรื่องการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับผมลงทุนอสังหามากกว่าสิบปีนะมีสัมมนาเปิดใหม่นะครับก็คือมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับแต่ไม่ชอบอสังหาได้ค่าเช่าเป็นบวกมาจ่ายค่าผ่อนได้ถือได้นานราคาก็เติบโตขึ้นแถมใช้เครดิตเนี่ยกู้เงินได้ด้วยก็ห้ามพลาดคอร์สนี้นะครับแอดมาที่ LINE at Kim Property Live แคปหน้าจอนี้มาขอส่วนลดขอโปรกันได้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ถือได้นานกว่าก็รวยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.